ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ปีใหม่ปีหน้า เรามีเป้าหมายนั่นคือการเขียนแพลนเนอร์ค่ะ จริงๆ เราก็เคยเขียนมาเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แต่พอตั้งแต่เรียนจบก็ไม่ได้เขียนอีกเลยพอมาปีนี้ได้เริ่มทำงานประจำเรา manage อะไรในหลายอย่างไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ ก็เลยเริ่มมาคิดว่าจำเป็นที่จะต้องเขียนแพลนเนอร์แบบจริง ๆ จังๆสักที และแพลนเนอร์ที่เราได้มาในวันนี้นะคะ เป็นของ Live Out Loud ซึ่งปีนี้นะคะเขาก็มาในธีม Around the World Travel ค่ะ เปิดกล่องมาเขาก็จะมีสติกเกอร์น่ารักแถมมาด้วย พร้อมกับตัวสมุดแพลนเนอร์ค่ะ ตัวหน้าปกของเขาก็จะห่อพลาสติกใส่มาให้ด้วยนะคะทำให้ระยะเวลาการเก็บยาวนานค่ะ ด้านในจะใช้กระดาษหนาถึง สองร้อยสิบ กรัมเลย ด้านในเขาออกแบบนำเมืองต่างๆ ทั่วโลกมาวาดเป็นสีสันสดใสค่ะ แต่ละเดือนก็จะมีธีมเป็นของตัวเองไม่ซ้ำกันเลยสักเดือนเดียว พอเปิดไปดูธีมแต่ละเดือนแล้วรู้สึกว่าอยากจะเขียนแพลนเนอร์เร็วๆ อยากจะให้ปีหน้าแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเขียน weekly planner ได้อีกด้วย มี checklist ให้เราเช็คได้ว่าอาทิตย์นี้วันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง และที่ชอบมากๆเลยก็คือ เขามีวันหยุดไทยให้เราด้วยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีกระดาษเปล่าแบบนี้ เพื่อที่ให้เราเขียนโน้ตจดบันทึกสิ่งที่เราอยากจะเขียนเพิ่มเติมลงไปค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดหน้าสุดท้ายเราก็สามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วย โดยรวมแล้วเป็นสมุดแพลนเนอร์ที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็น่ารักมากๆ